โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็จะไม่ได้อ่ามาเปิดแพ็คหรือเล่นเกมอะไรนะครับ แต่วันนี้จะมาสอนนะครับ เช็คนักเตะล่วงหน้านะครับ ที่จะเข้าทุกวันพฤหัสและวันจันทร์นะครับ ว่าสมมติอ่าวันจันทร์เนี้ยวันจันทร์วันนี้ใช่ไหมครับ ก็คือมันเข้าเป็นพวกปารีสพวกแมนยูใช่ไหมครับ เราจะรู้ได้ไงว่าวันพฤหัสจะมีอะไรเข้านะครับ เราสามารถเช็คล่วงหน้าได้ก่อนเลยนะครับ ว่าจะมีอะไรเข้าต่อมา แล้วก็ภายในแอปเดียวนะครับ และในแอปนั้นเนี่ยสามารถที่จะเช็คค่าพลังนักเตะปีก่อนๆหรือปีก่อนๆที่เรามีและที่เราไม่มีก็ได้นะครับ เช่นคุณมีเอ็มบัปเป้ บี ร้อยหนึ่งนะครับไอไอตัวร้อยหนึ่งอ่ะ แล้วคุณจะเปรียบเทียบกับตัว stat ร้อยล่าสุดที่มันให้เปิดนะ คุณก็สามารถเปรียบเทียบได้เลยนะครับ โดยจะบอกสไตล์บอก skill บอกอะไรครบเลยนะครับ แล้วก็บอกเรตติ้งอะไรครบนะครับ สามารถทำได้ครบนะครับ จบในแอปเดียวนะครับ แล้วก็สามารถดูแผนดูโค้ดดูอะไรได้ด้วยนะครับ ก็คือแอปนี้เลยนะครับ แอป PESHUB นะครับ ยี่สิบเอ็ด นะครับหาโหลดได้ใน Play Store นะครับนะก็วิธีใช้ก็กดเข้ามานะครับ มันก็จะโหลดอะไรตามอะไรปกติก็กดกดตามมันไปนะครับ ก็นะครับแอปนี้สามารถอ่าเปรียบเทียบนักเตะนะครับ ดูครับอ่าดู My Team นะครับ ดูแผนดู game plan อะไรเงี้ยนะ ดูนะฮะ ก็สามารถเนี่ย shooting ก็กดเข้าไปดูได้นะอาจจะเป็น skill shoot skill เลี้ยงอะไรเนี่ย มันก็มีสอนนะครับนะ แล้วก็เนี่ยฮะนักเตะประจำสัปดาห์นะครับ นักเตะฟอร์มดีประจำสัปดาห์มันก็จะขึ้นมาในแต่ละสัปดาห์ด้วยนะครับ เกมอัปเดตปึ๊บเกมปล่อย patch อัปเดตมาเนี่ยก็คือมันก็จะอัปเดตตามเลยนะครับ อ่านะ อันนี้ก็เป็นฟอร์มนักเตะสามารถมาเช็คในแอปได้นะครับ ถ้าใครแบบว่ากดดูในเกมไม่เป็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผนโค้ชที่อัปเดตนะครับ อ่านะ แผนโค้ชที่อัปเดตในแต่ละรอบนะครับ ว่าเอออาทิตย์นี้อัพเป็นแผนไหน อัพเป็นหน้าคู่หน้าสามหรือหน้าเดี่ยวนะครับ ก็สามารถดูได้นะครับ อันนี้นะครับวิธีเช็คนะครับว่ามีอ่าแพ็คนักเตะอะไรที่จะเข้าล่วงหน้านะครับ อันนี้วันจันทร์ใช่ไหมครับ วันนี้วันจันทร์ที่มันเข้าให้เปิดเลยก็คือปารีสนะครับแมนแมนยูนะครับยูเวนตุสนะครับ แล้วก็แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ เข้ามาสี่แพ็คนะครับ แสดงว่ามันเหลือแค่เรอัลมาดริดท็อตแนมฮอตสเปอร์แล้วก็เอซีมิลานนะครับ ยังไงมันก็เข้ามาวันพฤหัสแน่นอนนะครับสามแพ็คนี้นะครับนะ มันจะขึ้นเป็นเรียงเลยนะครับ อันไหนอยู่ล่างก็คืออันจะเก่าหน่อยนะครับ แต่อันไหนอยู่ข้างบนก็ก็คืออันที่ยังไม่เข้านะครับ หรืออันล่าสุดนั่นเองนะครับนะเนี่ยวิธีเช็คเนี่ย สมมติผมจะเช็คเฮ้ยแพ็คแมนซิตี้มีตัวอะไรบ้างวะ กดเข้าไปนะครับ เนี่ยดูดิมีทุกตัวนะครับ มีทุกตัวในแพ็คเลยตรงตามหมดนะครับ ใครไม่เชื่อก็สามารถไปเปรียบเทียบมันได้นะครับอ่ะสมมติผมจะดูเฟอร์รานตอเรสนะครับ เฟอร์รานตอเรสเนี่ยมันจะบอกนะครับว่าอ่ะสไตล์การเล่นอะไรนะครับ เดี๋ยวจะวงแดงๆไว้ให้นะครับ สไตล์การเล่นอะไรนะครับ ส่วนสูงน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ อายุเท่าไหร่นะครับ อยู่ทีมอะไรนะครับ แล้วก็เล่นอยู่ลีกไหน เป็นสัญชาติอ่าประเทศอะไรนะครับ จะบอกหมดเลยนะครับ แล้วก็ค่าตัวนะครับ คือครบอ่ะ บอกอย่างก็ซักประวัติตอนไปหาหมออะครับนะพูดกันตรงๆนะ ก็จะบอกอะไรปกตินะครับ อันนี้ก็จะอธิบายอะไรต่างๆนานานะครับ เป็นค่า stat เหมือนตามเกมเลยนะครับ แต่บางอันก็ บางอันมันก็จะเขียนให้มันดูอ่านง่ายขึ้นนะครับ ก็คือเนี่ย ตรง attack เนี่ย defense แล้วก็เกี่ยวกับร่างกายนะครับนะมันก็จะมีขึ้นบอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นดาวของอ่าการทำต่างๆนะครับอ่าการเลี้ยงก็สองดาวนะครับสองดาวเต็มนะ ส่งก็อยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับ ส่งไกลอยู่ในเกณฑ์ปานกลางเนี่ยมันก็จะบอกหมดเลยนะและอันนี้ก็จะบอกนะครับว่า เล่นตำแหน่งไหนเล่น L R อาร์ เอ็ม เอฟ อยู่ แปดสิบห้า เนี่ยอ่า อาร์ ดับเบิลยู เอฟ อยู่ แปดสิบแปด เนี่ยมันจะบอกหมดเลยนะครับ แล้วก็อ่าค่าในการต่อสัญญาอ่ะเวลานักเตะสัญญาหมดอ่ะแบบเล่นไปครบสิบตาใช่ไหมค่านักเตะต่อสัญญาเนี่ยก็อยู่ที่พันหนึ่งพันสี่สิบ จี พี นะครับ แล้วก็มันจะบอกด้วยนะครับว่าในการอัพเลเวลตัวละครตัวนี้เอ้ยในการอัพเลเวลตัวละครเนี่ยไอเฟอร์รันตอเรสเนี่ยอัพให้เลเวลหนึ่งถึงเลเวลสี่สิบหกเนี่ยใช้ อี เอ็กซ์ พี ประมาณ สามแสนเก้าพันสามร้อยสามสิบ นะครับ มันจะบอกครบหมดเลยนะครับ คือบอกแบบละเอียดมากนะครับแอปนี้นะครับ แล้วอยากดูเฮ้ย มันดูได้แค่เวลหนึ่งนี่ จะดูตอนตันได้ยังไงก็คือมาเลื่อนตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาหมดเลยนะครับ เห็นปะค่าพลังจะขึ้นเรื่อยๆนะครับ เนี่ยก็ดูเลย speed อ่า ball control dribbling นะครับ สามารถดูได้เลยนะครับ เนี่ยโดยการเลื่อนเลเวลตรงนี้คือเปรียบเทียบเลเวลต่อเลเวลเลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ วิธีการอ่าเปรียบเทียบนักเตะนะครับ สมมุติอ่าเราไปเช็คนักเตะอ่าไอเมสซี่ที่มันมีแพ็คให้เติมครับ ตัวละ สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท หรือตีไปสัก ห้าร้อย นะครับ คือผมจะเปรียบเทียบเมสซี่ตัวนั้น แล้วก็เมสซี่ที่แจกนะครับเป็นที่เป็นปี Iconic Moment นะ ผมก็พิมพ์ไปว่าเมสซี่นะครับ แล้วแล้วกดไปเนี่ย L จุดเมสซี่เนี่ยมันจะมีขึ้นให้เป็น pop up ขึ้นมาเลยนะครับ แล้วกดไปนะครับ มันก็จะโหลดแป๊บนึงนะครับผมโอเคครับผมตอนนี้นะครับก็หลังมันจะมีโฆษณานิดหน่อยนะครับ ก็นะก็เป็นแอปฟรีนะครับ ก็ต้องทำใจนิดนึงนะครับ เนี่ยจะมีเมสซี่ทุกปีเลยนะครับนะเนี่ยเป็นปี Iconic Moment ก็มีนะครับอ่ะที่ผมบอกนะครับว่าอ่าผมจะเปรียบเทียบเมสซี่ตัวนี้นะครับ ตัวที่มันให้เติมนะ ก็คือเนี่ยเนี่ยผมจะเปรียบเทียบนะครับ ว่าตัวที่มันให้เติม สี่ร้อยแปดสิบเก้า บาท หรือ ห้าร้อย บาทเนี่ย กับไอตัวที่แจกนะครับ ตัวนี้เป็นตำแหน่งปีกใช่ไหมกับตัวที่แจกเนี่ยอันไหนดีกว่านะครับ วิธีกดอ่าเปรียบเทียบนะครับ เปรียบเทียบนักเตะนะครับ ก็กดไปที่ compare ครับผม อันนี้เลยนะครับ กดไปนะครับ แล้วก็มันจะขึ้นเป็นตารางอย่างนี้เลยนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ วิธีเราก็เลือกเลยนะครับ ว่าเราจะเอาตัวไหนมานะครับ โดยที่กด choose player นะครับ ทางด้านมุมขวาบนนะครับ กดมานะครับ แล้วเราก็อ่ะสมมุติผมจะเปรียบเทียบกับเมสซี่อ่าตัวที่แจกนะครับ ผมก็พิมพ์ไปเมสซี่ อันนี้เราสามารถไปเลือกจากเมื่อกี้ได้เลยนะ แต่ผมทำให้ดูว่าเราสามารถเปรียบเทียบกับตัวอื่นได้นะครับ โอเคครับ ผมสมมุติผมจะเปรียบเทียบกับเมสซี่ที่แจกใช่ไหมก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ อ่ะแล้วก็กด compare ครับ อ่า เห็นไหมฮะ ขึ้นเลยฮะ อ่ามันจะเปรียบเทียบเลยนะครับว่าสไตล์การเล่นเป็นแบบไหนนะครับสไตล์การเล่นนะครับ roaming flank นะ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ น้ำหนัก เจ็ดสิบสอง นะครับอายุเท่าไหร่นะครับ ก็นะเนี่ยมันจะเปรียบเทียบอายุเลยนะครับเท้าซ้ายเหมือนกันนะแล้วก็เล่นในตำแหน่งเนี่ยอันไหนเป็นอันไหนมั่งนะครับนะดูครับ แล้ววิธีเพิ่มเวลนะครับก็คือนี่ฮะ กดไปตรงนี้นะครับนะเนี่ย มันจะเพิ่มเวลให้อัตโนมัตินะครับนะมันจะเพิ่มเวลให้นะครับอ่ะอันนี้มันก็จะบอกเลยว่าเวลตันเนี่ยเล่นตรงไหนคือดีมั่งนะครับ อ่าดูครับดูครับอ่า ประมาณนี้ครับประมาณนี้ อันนี้เป็นตำแหน่งตัวที่แจกเป็นตำแหน่งกองกลางรุกนะครับแต่ตัวที่ซื้อเนี่ยเป็นตำแหน่งปีกนะครับก็ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่าเราก็จะดูเนี่ยเอออันไหนค่าพลังอันไหนที่เราต้องการเนี่ยเราก็สามารถมาเช็คเปรียบเทียบได้เลยนะครับนะ ก็ดูเอานะครับว่ามันสะดวกสบายแค่ไหนนะครับนะเนี่ย skill อะไรก็บอกครบนะครับว่าเออ ตัวที่มันเป็นปีนร่างนี้ตัวที่ร่างนี้มี skill อะไรดีกว่าร่างนี้มี skill อะไรดีกว่าบอกหมดนะครับแล้วก็ icon boost เนี่ยเรากดพอกดกด icon boost เนี่ยเห็นไหมฮะ stat จะขึ้นนะครับอันนี้คือเราตอนเราใส่ใส่เสื้อทีมบาร์เซโลนานะครับในกรณีที่เป็นเมสซี่นะเนี่ยเรากด icon boost เห็นปะ เห็นปะ อ่ะ ถ้านี้ boost icon ขนาด boost stat มายังสู้ไม่ได้เลยฮะเห็นปะ นะฮะก็แอปนี้จะมีประมาณนี้นะครับแอปอ่าสอนใช้แอปนะครับ แอปนี้เป็นแอปฟรีด้วยนะก็แอปนี้สามารถเช็คนักเตะล่วงหน้านะครับที่จะเข้าได้นะครับแล้วก็ เช็คค่าพลังนักเตะนะครับแล้วก็เปรียบเทียบนักเตะนะครับผมนะสำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามนะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ใครอยากให้ทำคลิปแนวไหนหรือทำคลิปอะไรนะครับเกี่ยวกับเกมนี้นะครับก็สามารถเม้นบอกกันได้เลยนะครับ